อ่าพบกันอีกแล้วครับกับบ้านราชัน ชาแนล
ไอ้ยังไม่ได้ใส่เสื้อ
วันนี้เรามีเกมไม่ทันแล้วโอ้ยน้ำลายไหล
มาจากคอนเทนต์ที่แล้วครับ
วันนี้เรามีเกมที่นะครับไม่ไม่พิสดารเกินไปแต่ก็ไม่ธรรมดา
ครับ เหรอ เหรอ
อ่านี่คือของที่กินได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับหนึ่งมะเขือสองหัวหอมสามขนมอลัวสี่พริกสดพริกแห้ง ห้ามะระหกขนมปังกรอบ อ่าราดน้ำตาล
อมเนยอมเนยอ่า
อ่าแล้วก็ตบท้ายด้วยมะเขือเทศนะครับ
อันนี้มะเขือเทศ
ผมเชื่อว่ามัน
แปดครับ
อันนี้พี่บอล
มัน
ไม่ใช่กินไม่ได้
ผมเชื่อว่ามันเป็นของกินได้พี่แต่ไม่มีใครเขามากินเปล่าๆครับ
เอกอันนี้พี่บอล
ไม่ใช่
อ๋อ
นะครับเกมนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับอันนี้คือรถลานนะครับซื้อมาครับยี่สิบบาทนะครับ
ล้างรถคันนี้
อันนี้ไม่ใช่อันนี้คุณ
ผมซื้อต่อได้ไหม
คุณจะคุณจะมีโอกาสที่ถอยมาเพื่อให้เกิดลานนะครับและคุณจะปล่อยไปอ๋อ
เอาถ้าตกอย่างนี้คือ
อ่ะผมก็จะบอกว่าอ่ะอันนี้ใหม่นะครับถ้าเกิดขาดนิดเดียวไปหยุดที่ช่องไหนคุณต้องกินอ่ะสมมติ
อ่ะกินเลยครับกินโชว์เลย
กิน สมมติ
กินก่อนพี่
พริก
หยุดอันนี้ทดสอบครับ
อันนี้พริก
หยุดที่พริกคุณต้องกินพริกนะครับ
ไอ้กินกินกระเบื้องไหม
ไม่ต้องครับกินแต่พริกนะครับกติกาเสริมนะครับคือถ้าเกิดคุณเข็นแรงเกินไปจนโต๊ะรถตกให้โอกาสใหม่อีกหนึ่งครั้งแต่ถ้าตกอีกอีกหนึ่งครั้งผมเป็นคนตัดสินใจเด็ดขาดว่าผมจะเลือกให้คุณกินอะไร
ครับ
โดยนี่ไม่ไม่ข้อโต้แย้งทุกคนนะครับเห็นพ้องต้องกัน
คนแรก
ครับ
นะครับไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
นะครับมีใครสงสัยไหมครับ
ไม่มีครับ
นี่ครับ
เรามีไม้บรรทัดนะครับคอยวัดระดับว่าถ้าคุณไม่แน่ใจว่าตรงกับช่องไหนนะครับผมมีไม้บรรทัดให้ด้วย
มีไม้บรรทัดด้วย
อ่ะ ใครจะคนแรกครับ
ผมครับผม
ไม่เอาอีกแล้วเหรอ
ผมของคนแรกเลยไม่ไหวแล้ว
อ่ะมาเปเป้ครับชมอ่ะที่เหลือมานี้ครับ
เฮ้ยไอ้บ้า
อ่ะโอ้โหใช่ป่ะ ปังปัง
พลิกพลิก หัวหอมหัวหอมครับอยู่ในช่องไม่เกินไม่
ชัดเจน อันนี้ชัดเจนอันนี้
อ่าไม่เกิน
โอเคโอเคโอเค
ชัดเจน
ถือว่าไม่เกินช่อง
โอเค ไอ้จัดเงียบเลยหยงยก
มีตัดไหมเอามีตัดไหม
ขอมีดหน่อยครับอ่าได้แล้วอ่าได้แล้ว
โอ้ยเบ้คำเลอเลย
อุ้ยสุด เป้สุดตบมือ
นี่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเป็นโควิดนะเนี่ย
เอาเลยเหรอ
เอาไหม
ขอผ้าหมูถ้วยดิ
โอ้โหนี่ฉุนมาถึงนี่แล้วอ่ะใครคนสองมาครับ
มาครับบอลครับ
อันนี้น้องน้องลูกบอลนะครับมาดูว่าไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหแต่ละคน
เฮ้ยอย่าตลกดิ
มีแบบเตรียมไว้นะเขามีกันหมดแล้วพี่เป้แตงกวานะ
ดูนะครับ
ไม่มีอะไรน่าได้เลย
มาละเยอะ
เฮ้ย
มาละมาละมา
ยากนิดนึง
ไป
ละมาละมาละ
ไปลูก
มา
มาละมาละมาละ
มา มาละมาละ
มา
มาละ
ดูนะครับอันนี้คุณเกินถือว่าอยู่ในช่องของมะระนะ
เฮ้ยมาละด้วย
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ในช่องของมะระนะครับอ่าเพราะดูดูด้วยปลายกระบอกปืน
มาละ
แล้วเหลือไว้คนอื่นเหลือไว้คนอื่นแดกมั่งได้
ไม่ ไม่
กัดกัดกัด
กัดเลยครึ่งลูก
มาแล้วจ้า
เดี๋ยวเรา
เนี่ยเหลือเหลืออีกห้าคนไม่ใช่เหรอ
อันนี้มะระมะระหวานมะระเหนือ
เรามีเสิร์ฟอีกกินได้เต็มที่เลย
กัดครึ่งลูก
ผมไม่เคยแดกเลยในชีวิตเนี่ย
มาแล้วเลยจ้า
เออเดี๋ยวเหี้ยเอ้ยหอมกูโชคดีไปเลย
สุดยอดครับอ่าครึ่งหนึ่งโอเคโอเค
ได้นะครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ผม
มา
เอมา
เฮ้ย
รถแค่นี้
อะไรอ่ะ
ผมขอผมขอปั่นเลือกเองได้ป่ะ
เอ๊ะไปว่าเอจะโดน
ผมว่าเกินพริกอ่ะ
เออพี่ว่าพริกว่ะ
ไม่เกินพริก ถ้าเกินพริกก็นั่นเนี่ยผมว่านะ
ผมว่าเนี่ยสองอย่างนะไอเอเนี่ยสองอย่าง
นึกว่าเล่นปิงปองปิงปอง
ผมว่าได้แน่นอน
เฮ้ย
เอ
เฮ้ยไม่ถึง
เอเลย
ผมว่าไม่ถึง
เรื่อง
เลยนะ
เอาได้ได้นี้ได้นี้ชัวร์
โอ้ยแล้วคนไม่กินเผ็ดด้วย
เฮ้ยผมขออีกทีได้ไหม
ไม่ได้
ให้เรื่องหนึ่งเม็ด
ให้เลือกอะไรก็ได้
นี่
ให้เรื่องหนึ่งเม็ด
พริกแห้งอ่ะพริกพริกเผา
พริกสด แห้งกับสด
เฮ้ย
เวลากินก๋วยเตี๋ยวชอบกินอะไร
พี่บอลผมไม่เลิกเลย
ไม่กินเลย
เฮ้ยผมไม่ไหว
อ้วกขอพริกสดแล้วกันนะครับ
หมดเม็ดหมดเม็ดใช่ไหมครับ
กินหมดกินกินข้าวหมูบ่อยอ่ะ
หมดเม็ด
ครึ่งเม็ด
หมดเม็ด
ผมเป็นยา
อะไรผมเป็นยา
หมดเม็ดหมดเม็ด
หมด
หมดเม็ดหมดหมดเม็ดหมดเม็ด
ช่วงนี้อย่าคุยกับใครเลยตอนนั้น
เคยดูเคยดูอันนั้นป่ะบางดีนอ่ะที่เขาเอาเดี๋ยวก็
กินพริกนี้มันก็เผ็ดจะดินี่
ใช่นี่มันหวาน
เผ็ดน้อยกว่า
อันนี้มันไหม้แล้ว
มันไหม้แล้ว
เผ็ดน้อยกว่า
ไหม้แล้ว
ไหม้แล้ว
ผมต่อยหน้าพี่เลย
จริง
อันนี้จริง
จริง
อันนี้
อันนี้อันนี้
ได้อมอมพูดเหรอ
อันนี้
ได้อมเลย
ไอ้เหี้ยพี่เผา ไอ้สัตว์พี่เผาตัวเผ็ด
จริงจริง
จริง
มันมันมันคั่วมาแล้ว
จริง เผ็ดน้อยกว่า
เผ็ดน้อยกว่า
ใช่
น้อยกว่า
พริกแห้ง
เผ็ดเชื่อผมดิอ่ะอันนี้เผ็ดกว่า อันนี้เผ็ดกว่า
เอางี้เอางี้ไม่ต้องแดกไอ้สัส
แล้วก็เนี่ยนะ
อันนี้ไม่เผ็ด
กินไปเลย
อันนี้ไม่เผ็ด
กินไหม
กิน
นั่นแหละ
อืม
หวาน
หวานมันไหม้แล้ว
มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
เห็นปะ
มันเริ่มแตกอ่ะ
เป็นไงครับ
ไม่เผ็ด
น้ำ
เห็นปะ
น้ำอยู่นะ
อ๋อ
ไม่เผ็ด
น้
อ่าไอ้ตัดถามไม่ตอบดี
ำหูแดงแล้วอ่ะมึงไม่ควรทำแล้ว
หูแดงหูแดง
แต่อันนี้เผ็ดกว่า
เฮ้ยหูแดงจริงส้มหูหูแดง
ไอ้เดี๋ยวก็จะ
ทำไมหูแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเคี้ยวยัง
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อืมเอามาแล้วไปครับบิ๊ก
ผมเอง
อ่าคนต่อไปอ่า
ไปไป
อ่าตัวก่อนตัวก่อนอ่ารถมารถมา
ชื่อขโมยแก
นี่เราฟรีเราฟรี
เดี๋ยวลานเสียงไม่ถึงพี่นะพี่ไม่เล่น
อ้าวโดนอีกอีกอ่ะ
พี
อ่าเดี๋ยวเรา
พริกเติมบ้าง
ไปหมดเลย
อ้าวเข้าพริกครับปลายปืนอยู่ที่พริกครับ
ไปปืนนะครับ
โอ้แล้วกิน
พริกเติมเลย
ตูนเขากินเผ็ดครับผมกินเผ็ดอยู่แล้ว
มีไหมนะพริกอะ
ไม่การการการอะไรการ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มึงมุกเยอะนะ
มีมุกด้วย
ตูนเขากินเผ็ดเขาโปนี้ให้ด้วยนี่ของจริง
พริกหวานเอออันอันนี้ช่วยได้
ครึ่งนึงนะเดี๋ยว
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเอาไหม
นี่
อันนี้ทำไมไม่
ครึ่งเดียวครึ่งเดียวเหลือไว้คนอื่นบ้าง
น้องเมนนึงเลยเดี๋ยวมีเติมอีก
เฮ้ย
ผมมีเติมอีก
ทำไมต้องโชว์ด้วยทอง
เอาก้านออกก็ได้
ครับ
ไอ้ไข่
เออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่เป็นเหรอ
เจเอาก่อนเลยเหรอ
ไอ้พับกล้องกล้องกล้องตามคุณอยู่นะ
ขอพริกหน่อยครับขอพริกหน่อยครับอ่าแล้วให้แล้วครับ
กล้องตามคุณอยู่นะกล้องตามคุณอยู่
มาอัพอัพ
กล้องตามกล้องตามคุณอยู่
แม่ผมต่อเดี๋ยวผมผมสันนิษฐานว่า เป้บอกว่าไอ้นี่ต้องโดนไอ้นี่ไอ้นุ่นบอกว่ามาอย่ามาละเข้ามาละเอบอกว่าอย่าโดนพริกก็โดนพริกในนี้มีไหมเล็กไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
เอเดี๋ยวดูพี่ ไป
โธ่
ไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยพอแล้วอย่าอย่าอย่าเกินอย่าเกินอย่าเกินเชื่อผม
โอ้โห
เชื่อผม
เกณฑ์นิดเดียว
เชื่อผมนิดเดียว
พอพอ
เชื่อผม
พอดีเลยเมื่อกี้อยู่ที่พริกพอดีเลย
ไอ้ไม่ได้
ไม่เอาเนี่ยเอาจริงเอาจริงอย่าช้าดิ
นิดเดียวนิดเดียวเชื่อผมดิ
พอพออ่ะไปเลยไปไปเลย
ไป ไป
ไอ้เกณฑ์ ไอ้เหี้ยเร็วเร็ว นิดเดียวนะถ้าเกิดพี่เกินอ่ะอ้าวผมพี่โดนนี่แน่นอนอ่ะอ๋ออ๋อไปเลยอย่าเกินเกินแล้ว เกินแล้วเกินแล้ว เกินแล้วเกินแล้ว
มะเขือ มะเขือ
โง่
ให้ทีมา
เดี๋ยวให้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้กูไม่ใส่ไม่ถึงไงของใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถือว่าเป็นของใหม่
ยากตรงไหนวะ
ไม่ใช่พี่
เขาเล่นไปแล้ว อึ๊บเลยพี่เจน
ให้ครึ่งหนึ่งอ่ะ
กินได้ก็เด็ดดีกว่าพริกอ่ะ
เดี๋ยวไส้ติ่งแตกอีกกินมะเขือดิบ
ได้จะกินมารับ
เหลือใครคนอ่ะ
ผมผมผม
ต่อเกาวะ
มีผลต่อเกามะ
อันนี้ไม่มีรสเลย
มันจืดใช่ไหม
เจนเม็ดมะเขือติด
ปล่อยไอ้
ขอโทษ
โอ้ไอ้เล่นไหน
ขอโทษ
ไปต่อ
เอามา
ผมกลัวไม่ได้
เอามาอม
คืนแล้วคืน
เฮ้ยเหี้ย
เอามาเอามา
เอาเอาก่อนเลย
ไม่ใช่
อะไรเบามากเลย
ก่อน
เบาว่ะเบามากเลย
มึงไม่มีคำพูด
เชื่อป่ะพี่ว่าไอโอมมันได้กินขนมไม่อะไรก็อย่างนึง
ใช่ครับ
มึงปืนพิธีนี้
เหี้ยลวงแล้วเนี่ยลักษณะ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะเปล่าพริกมันหมดไอ้เหี้ยอ่ะ
ใครใครจะเติมพริก
ไปไปมาละ
พริกเหี้ย
พริก
อ้าว
เหี้ยไม่เห็น
ไม่เห็นอ่ะเนี่ยมา
ตายมันพริก
วัดพี่เอกวัด
พริกพริกมาให้ด้วย
พอดีก้าน
ไม่พอดีเลย
ก้านเลย
นิดเดียวเองโอมเอ้ยเหี้ยเสียดายว่ะ
จะได้ขนมอยู่แล้ว
ได้น้อง
เอ้า
เย้
พริกแห้งไหม
มันใหญ่ไปอ่ะเอาดิมึง
เออครึ่งครึ่งชิ้น
อ่ะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
โอ้ยโอมกินสบายเลยพริกอะ
ไม่สบาย เอาเร็วแต่ช้า
เฮ้ย มึงเยอะมึงเยอะ
เอามามาละดับเผ็ดดับเผ็ดหน่อย
กินกินได้กินพริก
ได้
กินพริกเป็นเม็ดอะ สบาย
โอมเอาข้าว
พอพอพอ
โอมเอาข้าวหมู
อะไรเขาไม่
เคี้ยวไปเคี้ยวไป
เปรี้ยวเลย
โชว์โชว์
เอาไปไอ้นะ เฮ้ยแรงไปแรงไป
เขียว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 
เอาทีดิ
อ่ะโอเคจบเลย
พลิกจบเลย
พลิกเลย
ชัดเจนเลย
จบเลย
เลย
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
พี่จริงๆแล้วไอเนี่ยมันออกมาก็ได้นะ
เล่นเยอะอ่ะ
อันนี้แบบ
อันนี้เผ็ดปะ
ผมเป็นเล็กก็กูอีก
เบอร์เกอร์ไส้พริก
อันนี้เผ็ดแต่ไม่มาก
กิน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 
กรอบเลย
ผมมึงกัดทีครึ่งก็เผ็ดตายห่า
อันนี้กรอบเลยอันนี้กรอบของจริงเลย
พี่เอกครับ
ครับ
มีคนโกงครับ
ใครอ่ะ
ไอโอไม่เกี้ยวเลยครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมาเลยมาเลยไอ้ไอ้กินก่อนไอ้กินก่อน
ไม่ใช่ผมเมื่อกี้ผมเพิ่งหักไปทิ้ง
กูหักไปปากมึง
อ่ะคนโกงบทลงโทษกินนี่ครับ
โอ้
หนึ่งลูกอ่ะกินนี่เลย
อมกินได้อมกินได้
ไม่ได้
ได้มามาอันนี้อันนี้คือ
ขออย่างอื่นได้ไหม
เปล่าครับ
อ่ะ
ไม่ได้
ถ้างั้นกินนี่ลูกหนึ่ง
คอนเทนต์เมื่อกี้เขายังคนฟังเขายังโดนลงโทษเลยนะ
เออ
ห้ามคาย
เฮ้ยพี่ยังไม่คายเลย
ไม่ไม่ถึงลูกใช่ไหม
หมดนี่อ่ะกินหมด
ให้ครึ่งหนึ่งอ่ะกัดเลย
อ่ะ
อืม
แหละตัดโกง
เอาปากให้ดูด้วยเอาปาก
เคี้ยวด้วยความโมโห
เหมือนหิวอ่ะ
อ่ะ
น้ำน้ำมันขับบ้าง
อ้วก
โอ้สุดยอดครับเห็นบทของลงโทษแต่ละคนแล้วนะครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมีคอนเทนต์ที่ดีนะครับให้ชมกันอีกเรื่อยๆเลยนะครับยังไงอย่าลืมนะครับชมแล้วอย่าชมเปล่านะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราบ้านราชันย์ ชาแนล
นี่ขม